การเกิดโรคระบาดในตรรกะอิสลามแล้วก็ถือว่าเป็นการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของเราก็คือให้เราได้ทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็ให้เรานั้นได้ตระหนักว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวในโลกดุนยานี้นะครับไม่ว่าอัลลอฮฺจะส่งอะไรมาเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆในมุมของพระองค์เนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ย เรียกว่า อยู่กันแทบจะไม่ได้นะครับดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ให้เราได้ตระหนักนะครับแล้วก็ ระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดอย่าตื่นตระหนกอย่าติดตามข่าวที่ทำให้เรา เสียขวัญและกำลังใจแต่ว่าติดตามข่าวให้เรานั้นได้ป้องกันตัวเองนะครับกินของร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะครับออกไปข้างนอกเวลาเจอผู้คนก็มีหน้ากากปิดไว้นะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ออกจากบ้านนะครับอย่าลืมกล่าวดุอา ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเวลาไปลงที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาให้เราทุกคนนั้นรอดพ้นนะครับจากภัยบาลาในครั้งนี้แล้วก็ให้เรานั้นได้ทบทวนตัวเองและหวนรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ